ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนผักไห่โอ้ ลูกค้าเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวหาที่นั่งเหมาะๆสักนิดนึง ตอนนี้ก็น้ำท่วมทุ่งนะ ผักบุ้งหลงเหลง ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกัน โอ้ สั่งยัง
ยังชมอยู่ต้นไม้อะไรมันร่มรื่นดีกว่าเย็นดี
ต้นไทรโอ้ยบรรยากาศดี เป็นหมี่เนื้อสดตับ
หมี่ตกหนึ่ง เนื้อไม่มีจ้ะมีแต่หมู
หมูใช่ไหม
จ้ะ
อ่าหมูสด สดตับ ชามเท่าไหร่
สามสิบจ้ะ
สามสิบเอาสองชาม
เส้นพี่เอาเส้น
เส้นเส้นหมี่แล้วกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านๆนะครับผักไห่
คนผักไห่หน้านวลอ้วนเหมือนโอ่ง
หน้านวลอ้วนเหมือนโอ่ง
จ้า
ร้านหน้านวลอ้วนเหมือนโอ่ง
จ้า ขายได้เลยค่ะ
บ้านๆนะครับ อ่ะใครอยากจะชิมก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องแวะมาชิมนะ เดี๋ยวให้ห้าดาวนะถ้าอร่อย
ได้เลยลองดูลองดู
บรรยากาศดีมากนะครับที่นงที่นั่ง ชิวๆน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมใช่ไหม ไม่ท่วมท่วมยังไงก็ต้องลุยมากินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าจะโพสต์แชร์เป็นสาธารณะนะ
อ๋อได้เลยได้เลยครับ
ดีมากค่ะ
น่ากินมากเลยอันนี้เมนูอะไรอ่ะ
หมูตุ๋นค่ะน้ำตกหมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ต้มจืดต้มยำเย็นตาโฟ
อ๋อ อันนั้นต้มยำ
ค่ะ
โอ้น่ากินมาก
ต้มยำมะนาวสด
อันนี้ชามเท่าไหร่ต้มยำเนี่ย
สามสิบบาทตลอดสาย
สามสิบบาทเหมือนกัน สามสิบบาทตลอดสาย อ่าเดี๋ยววันนี้โอ้ใช้เตาฟืนด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แบบโบราณโบราณนะครับเตาฟืนเลย สุดยอดเนี่ย เปิดมานานหรือยังครับ
ยี่สิบปีอ่ะถ้าตรงเนี้ย
ยี่สิบปี
ถ้าตรงเนี้ยสองปีเกือบสองปี ขายอยู่เส้นหลักหน้าโรงไม้ขายถูกอันนี้โดนไล่ที่
ยี่สิบปีทำไมผมอยู่ผักไห่ทำไมไม่เห็นเนี่ยเป็น
ใช่ ศาลาริมทาง
ผมเป็นเขยผักไห่มาสิบปีแล้วทำไมไม่เห็นเนี่ยดูสิ
เหรอนี่มองข้ามความปลอดภัยอยู่หน้าโรงไม้อยู่หน้าโรงไม้ขายถูก
เอ อ เหรอ
เอาเล็กอยู่
อ่าไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวลองมาชิมดู
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดอร่อยเดี๋ยวมาทั้งบ้านเลย
ได้เลย
อุ้ย
อนุทิน
ท่านนายกก็มากินด้วย
ไปไปที่งานเขาค่ะที่อบจ
อ๋อ ท่านอนุทินมาทำไมแถวนี้
เขามา มาแสดงความยินดีกับ ภารดรภารดรเป็นรัฐมนตร
อ๋อก็เลยมาชิมก๋วยเตี๋ยว
ี นะเอาก๋วยเตี๋ยวเราไปในออกงานในร้านเลยเราจะไปบ่อย
อื ม แต่ผมเห็นบรรยากาศก็น่ากินแล้วนะ
หนาว ลมดีนี่ยังถ้าน้ำเต็มที่จะสวยกว่านี้
ใช่ไหม อ่ะอันนี้เป็นของกินเล่นนะครับข้าวโพดคั่ว
นี่วันจันทร์นี้
มาแล้วโอ้โหนี่คือ